Bass in your face.
สวัสดีทุกท่านครับผม Shock Shop มาแล้วครับ วันนี้ให้ดู G-Steel ฮะ G-Steel <laughs> นะฮะวันนี้จะมารีวิวรุ่นนี้ให้ได้ดูกันนะครับ GST B400-1A นะฮะรุ่นนี้เนี่ยออกมาเมื่อเดือนธันวาคมปี 2020 นะฮะถ้านับกันจริงๆเนี่ยก็เรียกว่าเกือบๆ 3 ปีแล้วนะฮะก็ มีโอกาสตามคอนเซปต์เดิมครับคนอื่นเขารีวิวไปหมดแล้วครับ <laughs> ของเรามาทีหลังสุดไม่ใช่อย่างนั้นคือจริงๆอย่างนี้ฮะด้วยความที่ว่านาฬิกาเยอะเนาะบางทีเราก็ไม่รู้จะเอาหยิบรุ่นไหนมาถ่ายดีนะฮะก็ถ่ายตามอารมณ์แล้วกันนะครับอ่ะและรุ่นที่จะให้ดูวันนี้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับสวยงามหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ถ้าคนเล่น G-Shock ก็จะรู้เลยว่านี่คือ G Steel นะฮะ G Steel หมายถึงว่าเป็นซีรีส์หนึ่งนะครับถ้าคนที่ไม่รู้จักนาฬิกา G-Shock เนี่ยนะครับก็จะเป็น ซีรีส์หนึ่ง Steel ก็คือหมายถึงโลหะนั่นแหละครับนะฮะจริงๆในยุคแรกๆเนี่ยนะครับ G Steel จะไม่ค่อยมีสายยางเลยไม่ค่อยมีสายเรซินส่วนใหญ่ก็จะเป็นโลหะทั้งหมดเป็นสแตนเลสทั้งเรือนทั้งสายสแตนเลสทั้ง กรอบสแตนเลสนะฮะทำให้ตัว G Steel เนี่ยมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งถึงแม้จะดูบึกบึนก็ตาม แต่ก็น้ำหนักก็เยอะตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยถ้าคนไม่เคยใส่นาฬิกาเลยนะครับแล้วไปใส่ G Steel เนี่ย เมื่อยเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะอย่างแฟนผมเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ใส่นาฬิกาแต่ว่าพอใส่นาฬิกาที่มันเป็นสายเหล็กอ่ะคือเขาจะรู้สึกว่ามันเมื่อยมือมากๆ <laughs> ผมก็ไม่รู้มันเมื่อยขนาดไหนเพราะเป็นคนใส่นาฬิกาตลอดแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเหมือนทำมาเพื่อแก้ปัญหานะฮะเหมือนทำมาเพื่อแก้ปัญหา แล้วก็ทำเพิ่มตัวเลือกให้กับผู้บริโภคอย่างเราด้วยนะฮะว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ชอบใส่นาฬิกาสายเหล็กนะเหมือนผมเนี่ยนานๆจะใส่สายเหล็กสักทีนะฮะส่วนใหญ่ก็ชอบนาฬิกาสายเรซินแล้วก็ที่หัวมันเป็นเหล็กอย่างนี้มากกว่านะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยทำออกมาได้สวยงามด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปไล่กันนิดนึงแล้วกันนะตัวนี้เนี่ยเป็น B400 นะครับเป็นรหัส 400 ซึ่งถ้าไล่มาตั้งแต่ GSTB ก็จะมี B100 นะครับ B200 300 400 แล้วก็ 500 นะฮะนี่อันนี้คือ 400 ก็คือเกือบจะใหม่สุดละเกือบจะใหม่สุดจริงๆผมเคยเข้าไปนั่งอ่านในเว็บบอร์ดชื่อดังเว็บหนึ่งชื่อว่า Reddit นะฮะ มันจะเป็นการเอาข่าวจริงบ้างข่าวไม่จริงมันเป็นคล้ายๆบอร์ดเหมือนพันทิปบ้านเราอะแล้วเขาก็จะคุยกัน แบบแล้วแต่ใครจะมาตั้งหัวข้อไหนก็จะเข้าไปคุยกันเรื่องนั้น ทีนี้มันมีคนเรียงลำดับ G Steel ตั้งแต่ B 100 200 300 400 500 ซึ่ง 600 ยังไม่ออกมานะเขาคิดว่านะ มันก็จะเป็นกลุ่มที่เขาประมาณการว่า G Steel ที่เป็น B 500 B 600 รุ่นถัดไปเนี่ยถัดจาก 500 เนี่ยน่าจะเป็นตัวสี่เหลี่ยม นะน่าจะเป็นแบบตัวสี่เหลี่ยมคล้ายๆพวก 5600 อะไรพวกนี้อันนี้คือเขาเดากันนะเขาเดากันอันนี้จะออกมาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องไปหาข่าวเจาะลึกกว่านี้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้กลับมาอยู่กับรุ่นนี้ก่อนผม ผมอยากเล่าให้ฟังเฉยๆ <laughs> นะฮะแล้วก็ character จัดๆของ G Steel นะครับนอกจากในส่วนของโลหะอย่างที่เราคุ้นเคยกันดีแล้วคือมันดูแข็งแรงการออกแบบดูแข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยก็คือเจ้าใบพัดตรงซ้ายมือตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตนะครับ G Steel แทบทุกรุ่นนะครับเกือบทุกรุ่นเลยนะฮะจะมีวงกลมที่เป็นใบพัดอย่างนี้ซึ่งหน้าตาก็จะต่างกันออกไปบางรุ่นก็อาจจะเหลี่ยมน้อยลงบางรุ่นก็อาจจะเหลี่ยมมากขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่จะคง character แบบ ที่เป็นใบพัดอย่างนี้เอาไว้นี่เห็นไหมมันก็สวยนะครับทำให้นาฬิกาเนี่ยดูดุดันบึกบึนแข็งแกร่งอย่างที่เขาบอกจริงๆแล้วก็ตัวกล่องก็ทำออกมาแบบให้มีสีเหมือนโลหะเหมือนเหล็กอะไรเงี้ยให้มันดูแบบเปรียบเสมือนว่านี่คือแข็งแกร่งแล้วก็เขาทำออกมาให้มีความรู้สึกอย่างนั้นได้จริงๆนะครับแต่ในรุ่นนี้นะครับมันมีความพิเศษค่อนข้างเยอะกว่ารุ่นที่ผ่านๆมา อันดับแรกเลยก็คือสายที่เป็นเรซินลักษณะนี้นะครับตัวสายจริงๆ B400 มันมีสายเหล็กด้วยนะครับแต่ว่านี้ผมเอาสายยางมาให้ดูก่อน ตัวสายนี้นะฮะจะเป็นสายเรซินนะครับก็จะมีความแบบด้านๆสีดำด้านๆแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงแต่ทนนะครับสายนาฬิกา G-Shock เนี่ยมันทนความหนาความบางค่อนข้างพอดีพอดีฮะไม่ได้หนาเกินไปไม่ได้บางเกินไปแล้วก็เวลาที่เราใส่เนี่ยมันจะมีการ แต่งสายขัดสายต่างๆให้มันเรียบร้อยนะฮะไม่ให้มันมีมุมเวลาที่ใส่ข้อมือแล้วมันรู้สึกว่ามันรำคาญตรงนี้เขาทำได้ดีอยู่แล้วอันนี้เรื่องนี้ทำได้ดีอยู่แล้วแต่ก็ต้องพูดอะเนาะ <laughs> นี่เหมือนกันเลยทั้งสองด้านเห็นไหม แล้วก็ตัวสายด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนริ้วๆๆๆเวลาที่แบบเราจับแล้วมันรู้สึกมันสากๆมือมันไม่ลื่นนะฮะมันดูแบบดูแข็งแกร่งดูคงทนดูเข้ากับตัวเรือนจริงๆนะครับแล้วฝาด้านหลัง เขาจะเขียนรายละเอียดต่างๆเอาไว้เสียดายสติกเกอร์ของ CMG บังนะฮะ ตัวนี้ของเซนทรัลนะครับนี่ มันจะเขียนรายละเอียดต่างๆเอาไว้นะครับแต่ผมเล่าให้ฟังแล้วกันมันจะเขียนว่ารุ่นนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็วัสดุอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นจุดเด่นของเขาเนี่ยคือวัสดุอะไรบ้างนะฮะ ตัวสายรุ่นนี้นะครับเป็นสายรุ่นใหม่แล้วนะฮะตัวใหม่แล้วที่สามารถที่จะสะกิดออกนะครับทำให้ความเสียหายของตัวสายหรือว่าตัวเรือนเนี่ยลดลงจากการงัดนะฮะตัวนี้สะกิดออกนิดเดียวก็ดึงสายออกเปลี่ยนได้เลยนะครับเขาคิดมาเยอะจริงๆนะผมว่าแล้วทำไมเขาอยู่มาได้ถึง40 ปีนะฮะคิดเยอะจริงๆนะฮะดีไซน์เขาดีเยี่ยมด้วยแม้กระทั่งหลังเรือนที่แบบมองไม่เห็นน่ะก็ยังดีนะสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ตรง เข็มขัดนะครับที่รัดสายต่างๆเนี่ยดูตรงนี้มีโลโก้ของ G-Shock นะฮะตรงนี้เป็น stainless steel นะครับโอ้โห เบามากเลยนะเป็น G-Steel ที่เบามากๆเหตุผลนะครับที่ทำให้นาฬิกาเรือนนี้มีความเบาเพราะอะไรจุดเด่นของรุ่นนี้ฮะมีคาร์บอนเป็นส่วนผสมอยู่นะครับเขาเขียนว่า carbon core guard ซึ่งมันมีความแข็งแรงแล้วก็เบามากๆคือแข็งแรงกว่าเหล็กแบบหลายเท่าตัวแต่เบากว่าเยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะณตอนที่เขาเปิดตัวออกมานะครับเมื่อปี 2020 เดือนธันวาคมณตอนนั้น G Steel รุ่นนี้เป็นรุ่นที่บางที่สุดนะฮะซึ่งมีความบางเพียงแค่ 12.9 มิลลิเมตรเท่านั้น ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะมีความหนานะฮะอยู่ที่ประมาณ 14.5 14.4 ประมาณนั้นถ้าผมจำไม่ผิด แต่รุ่นนี้เนี่ยบางแค่ 12.9 มิลลิเมตรนะครับ อีกอย่างในเรื่องของความบางแล้วมันทำให้นาฬิกาเนี่ยมีน้ำหนักเบานะฮะ แล้วก็แกนกลางของเขานะครับไม่ใช่ตรงนี้นะ แกนกลางจริงๆมันจะมีขึ้นไป 5-6 ชั้นนะครับ แต่เราเห็นแค่นี้เห็นไหมมันจะเป็น layer อย่างเงี้ย แกนกลางข้างในนะครับ ข้างในก่อนที่จะถึงตัวเครื่องเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู มันจะมี เขาเรียกว่ามันจะมีวัสดุอย่างหนึ่งก็คือคาร์บอนนะครับ ที่เขา G-Shock เนี่ยเอามาใส่เอามาดีไซน์ในเรือนนี้นะครับทำให้การป้องกันนาฬิกาเนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีก ทนยิ่งขึ้นไปอีก แต่มีความเบานั่นเอง นี่คือเหตุผลเลยที่นาฬิกาเรือนนี้มีน้ำหนักแค่ 80 กรัมเท่านั้น เรียกว่าแบบใหญ่ๆระดับ 49.6 มิลลิเมตรขนาดนี้เนี่ยนะฮะ แต่น้ำหนักแค่นี้ถือว่าโอเคมากๆ ใส่ง่ายมากๆ เรียกว่า คือเขาอัปเกรดขึ้นทุกอย่างเลย วัสดุนะครับ หน้าตานะฮะ ให้มันดูทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแรงไว้อยู่นะฮะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมีเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งที่หลายๆคนในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องมีก็คือในเรื่องของการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ซึ่งรุ่นนี้สามารถทำได้โดยนะฮะต้องเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ ใช้แอป Casio Watch นะฮะ ใช้แอป Casio Watch ถามว่าการเชื่อมต่อกับแอปมันดียังไงนะครับ มันก็มีข้อดีหลายอย่าง ถามว่ามันใช้งานได้ ทุกวันไหมเอาจริงนะใช้งานไม่ทุกวันไม่เท่ากับพวกสมาร์ทวอทช์อยู่แล้วมันเทียบกันไม่ได้ แต่มันมีเนี่ยมันทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมีความเที่ยงตรง นาฬิกามีความแม่นยำบอกเวลาเป๊ะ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  เนี่ยไหมฮะพอเขามีการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีการเขาเรียกว่าเวลาเนี่ยจะปรับเปลี่ยนเองโดยอัตโนมัติให้มันตรงให้มันแม่นยำมากที่สุด ให้มันตรงกับมือถือมากที่สุดนั่นเอง นั่นคือเหตุผลที่ทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีความเที่ยงตรงสูงนะครับโอ้โหสุดยอด <laughs> พูดไงก็พูดไม่หมดนี่คือความสามารถของในส่วนของ Mobile Link นะครับที่เรา ต้องมีอ่ะยุคนี้ต้องมี อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของรุ่นนี้เป็นรุ่นกินแสงหรือว่า torch solar พลังงานแสงด้วยนะครับ นี่ มีลูกค้าถามว่าถ้าพี่แล้วถ้ามันไม่โดนแสงอาทิตย์แล้วมันทำยังไงถ้ามันดับไปเลย ในกรณีที่มันดับไปเลยนะครับ เราสามารถเอามาตากแดดได้ 2-3 ชั่วโมงอ่ะแดดจัดๆนะแล้วก็จะติดกลับขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าในกรณีที่มันยังไม่ดับนะครับ มันยังไม่ดับเนี่ยเราสามารถที่จะ ใส่ตามปกติในชีวิตประจำวันได้เลย ไม่ต้องไปเดินตากแดดนะครับ แค่เขาได้แสงจาก หลอดไฟเนี่ยมันก็เป็นการกักเก็บพลังงานไว้แล้วนะครับ นั่นคือเพียงพอกับการใช้ในนาฬิกาแล้วนะครับอ่ะมีอะไรอีกนะครับ สายเรซินเนาะแล้วก็กรอบด้านบนเนี่ยเป็นสเตนเลสนะครับ แล้วก็แกนกลางนะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่แข็งแรงแล้วก็เบาจริงๆเลยนะ <laughs> นะฮะ แล้วดูดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับ นอกจากในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานที่เราพูดไปแล้วเนี่ย ก็คือในเรื่องของปุ่มนะครับ นี่ปุ่มเนี่ยนะฮะ มันดีไซน์ให้ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นปกติ เนี่ย กว่ารุ่นอื่นๆนะกว่ารุ่นเดิมไม่ใช่รุ่นปกติอย่างเงี้ย คือมันใหญ่ขึ้นทำให้ตัวปุ่มเนี่ยมันกดง่ายขึ้น มันสัมผัสง่ายขึ้นนะครับ กดง่ายมาก ใช้งานง่ายมากๆ อีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้นะครับ ตัวเข็มไม่มีเข็มวินาทีมาให้ แล้วก็มีฟังก์ชัน handset มาให้ เท่ากับว่าเราสามารถที่จะปรับเข็มได้ตามต้องการนะครับ แล้วแต่เลยว่าเราจะต้องการให้เข็มไปอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ แล้วแต่เลยอันนี้นะฮะ แล้วก็รายละเอียดในส่วนของหน้าปัดนะครับ ด้านบนจะเป็นโลโก้ของ G-SHOCK นะครับ แล้วก็หน้าปัดเป็นสีดำนะฮะ แล้วก็ตัว marker เนี่ยจะเป็นออกสีขาวๆนะครับ เวลาบอกเวลาเนี่ย แล้วก็จะตกแต่งด้วย วินาทีตรงนี้นะ marker วินาทีที่เป็นสีแดงๆตรงนี้นะครับ สวยนะ ผมว่าเขาเลือกใช้สีอย่างสวยงามมากๆ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยจะออกเป็นสีดำนะครับ ดำแบบเล่นแสงด้วยดูดิ กระจกไม่ใช่ sapphire นะครับ กระจกเป็น mineral นะฮะ กันน้ำลึก 200 เมตรนะครับ แล้วก็จะเขียนรายละเอียดต่างๆเอาไว้นี่เห็นไหม มีฟังก์ชัน handset นะครับ DST มีทุกอย่าง แบตเตอรี่นะครับ นี่ ให้สังเกตตรงใบพัดจะมีขีดสีขาวๆ เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีภาษาอังกฤษ ตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ S เห็นไหมฮะ S M แล้วก็ L นะฮะ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยไอ้สีขาวๆเนี่ยมันชี้ไปที่ตัว S เท่ากับว่าตอนนี้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยนะฮะ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยอยู่ในระดับพลังงานเนี่ยหน่วยอยู่ในระดับสูงสุดเลย ก็คือตัว S เลยนะครับ ตัว M ไม่มีนะ มันมี L เลย M ก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้ แต่เขาไม่ได้เขียนเป็นตัว M นะ ไม่ได้เขียน นะฮะ แล้วดูการขัดสแตนเลสต่างๆนะครับ แบบคือมันดูบึกบึนดูแข็งแรงมากเลยนะครับ แข็งแรงมากๆอ่ะ คือใช้ได้แบบยาวๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ โอ้โห สวยครับ แล้วก็เข็มมีพรายน้ำนะ มีไฟมาให้ อีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงในเรื่องของการอัปเกรดวัสดุไปแล้ว อัปเกรดหน้าตาไปแล้ว อีกอย่างหนึงคืออัปเกรดเรื่องของการประหยัดพลังงาน โดยที่ฟังก์ชันต่างๆ ยังมีอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีการใช้พลังงานน้อยกว่ารุ่นปกติอยู่ที่ประมาณ 56% แต่ใช้งานได้เหมือนเดิม แต่ประหยัดพลังงานขึ้น 56% เยอะมากๆนะ 56% เนี่ย สุดยอดแล้วนะ 56% เนี่ยนะฮะ ใน YouTube ของ Casio เนี่ยเขาจะมี present รุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับ ไป search ดูก็ได้ เขา present ไว้ได้ดีเลยนะครับ ก็ไปดูแล้วแบบดูแล้วอยากได้อะ <laughs> ดูแล้วอยากได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของปุ่มนะครับ ตัวนี้จะเป็น adjust นะฮะ สามารถที่จะเอาไว้ setting ต่างๆ โดยการกดค้างอย่างนี้ เห็นไหมฮะ เห็นไหมอ่ะ ทีนี้นี่คือปุ่มโหมดนะครับ ปุ่มโหมด เดี๋ยวเช็ดไปดูฟังก์ชันกันว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้นาฬิกาอยู่หน้าแรกนะครับ แน่นอนว่าอีกปัญหาหนึ่งของ G Steel ก็คือช่องบอก ช่องบอกเวลาที่มันเป็นดิจิตอลน่ะมันดูยากเพราะมันเล็กแล้วก็มันเป็นสีดำนี่ มันเล็กแล้วมันเป็นสีดำแต่ว่าเข็มเนี่ยดูง่ายปกติของ G-SHOCK เนี่ยเข็มดูยากถูกไหมแต่รุ่นนี้เข็มดูง่ายแต่ดิจิตอลดูยาก <laughs> นะครับนี่ด้านล่างก็จะเป็น บอกวันที่บอกวันนะครับด้านตรงนี้เนี่ยจะเป็นวินาทีนะแล้วก็ฟังก์ชันถัดไปเนี่ยจะเป็น World Time นะครับสามารถดูเวลาต่างประเทศได้ด้วยนะโดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อมือถือนะครับถ้าในกรณีที่เราไม่เชื่อมต่อมือถือเลยเราสามารถที่จะดูเวลาได้รอบโลกนะครับอยู่ที่38เมือง38เมืองสำคัญสำคัญนะครับก็สามารถที่จะกดดูได้เลยนะครับ แล้วก็ stop watch นะครับจับเวลานะฮะ ตั้งเวลาถอยหลังนะครับ ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ แล้วก็กลับสู่หน้าแรก คือถ้าจะใช้ให้มันเต็มเหนี่ยวของเขาอ่ะมันจำเป็นที่จะต้องเชื่อมกับมือถือนะครับ อันนี้แน่นอนแต่ถ้าเราไม่เชื่อมเนี่ยนี่คือฟังก์ชันที่ผมพูดให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูไฟกันนิดนึงเมื่อกี้กดไฟให้ดูเล่นๆแล้วเดี๋ยวให้ดูไฟอีกนิดนึง ดูพรายน้ำก่อนดูรูมก่อนนี่ ชัดเลยนะครับห้องนี้ไม่มืดนะต้องบอกก่อนห้องนี้ไม่มืดนะครับแต่ว่าไฟดวงที่ใช้ถ่ายเนี่ยดับ ก็จะมีอยู่โอ้โหชัดเลยสว่างดูง่ายนะครับแล้วก็ไฟอ่ะไฟเป็นยังไง โอ้โห อีกอย่างหนึ่งที่อัปเกรดของรุ่นนี้นะครับเมื่อกี้มีอะไรนะมีคาร์บอนเนาะที่เป็นแกนกลาง นะฮะคาร์บอนที่เป็นแกนกลางแล้วก็ลดน้ำหนักลงทำให้นาฬิกามันบางขึ้นใส่ง่ายขึ้น แล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือเนาะ แล้วก็อะไรอีกอะเมื่อกี้ที่อัปเกรดเยอะเลยอะ <laughs> อีกอย่างนึงก็คือในเรื่องของไฟ อ๋อเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับอัปเกรดขึ้นมาแล้วก็ในเรื่องของไฟนะครับเขาบอกว่าไฟเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะแต่ไม่มีพลิกมือนะไม่มีพลิกมือแล้วไฟติดนะครับไม่มีมาให้นะฮะ เขาบอกว่าไฟมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ดูแล้วมันก็มีประสิทธิภาพจริงๆนะมันอาจจะสว่างขึ้นเหรอหรือยังไงนี่ดูดิ โอ้โหเขาบอกไฟเนี่ยมันไฮมากขึ้น โอ้ชัดเลยสวยเลยแต่ไม่มีเฟดนะครับมันดับไปเลย นี่นะฮะเรียกว่าบางอย่างก็มีไว้ให้บางอย่างก็อัปเกรดบางอย่างก็กักไว้นะครับก็บางอย่างเนี่ยถ้าใส่มามันก็จำเป็นต้องเพิ่มราคาขายเนาะอย่างที่เข้าใจกันนะฮะเดี๋ยวไปขึ้นข้อให้ดูแล้วกัน นี่ ขึ้นข้อแล้วหน้าตาแบบนี้ฮะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนชอบใส่นาฬิกาสายยางนะครับเพราะฉะนั้นใส่แล้วมันจะดูคล่องหน่อย นี่ เบามากนะฮะเหลือเชื่อเลยว่านาฬิกาที่หน้าปัดแบบเกือบๆจะ5 เซนขนาดนี้เนี่ยแต่แบบคือมันเบามากเลยอ่ะ แล้วก็บางนะไม่ได้หนาเหมือน G-Steel รุ่นก่อนๆแต่ถ้ามองด้วยตาเอาจริงๆมองไม่ออก มองไม่ออกนะฮะแต่ผมบอกให้ฟังแล้วกันว่ามันต่างกันอยู่ประมาณเกือบๆ2 มิลกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้เป็นซีรีส์400นะฮะ โอ้โห แล้วแบบเล่าให้เพื่อนฟังได้ด้วยนะ คุยให้เพื่อนฟังได้เลยเฮ้ยตัวนี้มันอัปเกรดนะ อัปเกรดฟังก์ชันเยอะเลยนะ อัปเกรดวัสดุเลยแบบใช้ได้นานๆยาวๆเลยนะฮะ ขึ้นข้อมือแล้วหล่อแบบนี้เลยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ตอนนี้ราคาลงด้วยนะ ได้ข่าวว่านาฬิกาหลายๆแบรนด์ทั่วโลกนะวันที่ผมถ่ายเนี่ยก็จะเป็นต้นเดือนสิงหา หลายๆแบรนด์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Rolex นาฬิกาแบรนด์หรูแม้กระทั่ง G-SHOCK เองนะครับที่ตอนนี้หลายๆรุ่นก็ขาดตลาด แต่ราคาลงนะราคายังแบบยังไม่ได้ขึ้นไปไหนไกล เพราะฉะนั้นก็รีบซื้อแล้วกัน เพราะว่า G-SHOCK เนี่ยเขามีปรับขึ้นปรับลงตลอดเวลานะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ www.watchshockshop.com นะครับ สนับสนุนเราได้นะครับ ต้องการที่จะซื้อกับเราก็ยินดีนะครับ แล้วก็ยังไงก็ข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดหรือตกหล่นต้องขออภัยด้วยจริงๆ คอมเมนต์คุยกันได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ